สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำผัดไทยกุ้งสดกันนะครับ เป็นเมนูไทยๆอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ดังไกลไปทั่วโลกเลยนะครับ จริงๆแล้วเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการผัดเนี่ยไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ เมนูนี้ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับสำหรับใครอยากทานรสจัดจ้านขึ้นก็ครับ เราก็สามารถปรุงรสชาติเข้าไปในผัดไทยได้เลยนะครับ รสชาติของผัดไทยนะครับ ส่วนใหญ่จะออกเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะครับ มีครบทุกรสชาติเลยนะครับ ส่วนเนื้อสัตว์นี่เราสามารถใส่ได้หลายชนิดเลยนะครับ ทั้งกุ้งหมึกไก่หมูได้หมดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นผัดไทยกุ้งสดกันนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นเส้นจันทร์นะครับสำหรับผัดไทยมันก็จะให้ความเหนียวนุ่มนะครับ ต่อไปก็เป็นกุ้งขาวแกะเปลือกไว้หัวกับไว้หางนะครับ ไข่ไก่เราใช้หนึ่งฟองต่อหนึ่งจานนะครับ หัวไชโป๊หวาน เต้าหู้เหลืองหั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆนะครับ หอมแดงซอย กุ้งแห้ง ต่อไปเป็นผักสำหรับทานแกล้มกับผัดไทยนะครับ ก็จะมีกุ้ยช่าย ถั่วงอก แล้วก็มะนาวนะครับ อันนี้เป็นใบกุ้ยช่ายซอยสำหรับใส่ไปในผัดไทยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ต่อไปเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ ถ้าใครทำเยอะเราใช้อัตราส่วนน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ ต่อมะขามเปียกห้าสิบกรัมมาละลายแล้วก็ขยำให้เข้ากันนะครับ อันนี้เป็นถั่วลิสงคั่วบดนะครับ เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความมันนะครับ ปรุงรสด้วยพริกป่น น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะครับ อย่างแรกเราจะฉาบกุ้งก่อนนะครับ วิธีการฉาบกุ้งนะครับ ก็คือเราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ จากนั้นเราก็นำกุ้งที่แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปฉาบกับน้ำมันเลยนะครับ เราจะใช้เวลาในการฉาบเนี่ยไม่นานนะครับ ฉาบพอกุ้งสุกเราก็ใช้ได้แล้วนะครับ วิธีการนี้จะทำให้กุ้งเนี่ยสีสวยสดนะครับ แล้วก็ กุ้งเนี่ยก็จะมีความหวานกว่าการที่เราจะเอาไปลวกกับน้ำนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็พักสะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้เลยนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มผัดไทยกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปสองช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่หอมแดงซอย เต้าหู้หั่นเป็นเต๋านะครับ แล้วก็หัวไชโป๊หวานครับ ผัดทุกอย่างให้หอมเลยนะครับ พอเริ่มหอมแล้วเราใส่กุ้งแห้งลงไปครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราใส่เส้นจันทร์ลงไปครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกหนึ่งกระบวยหรือประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปสองกระบวยหรือประมาณสิบช้อนโต๊ะครับ เราใส่น้ำลงไปเพื่อที่เราจะผัดเส้นจันทร์ให้นิ่มนะครับ พอเราใส่น้ำลงไปมันจะช่วยให้เส้นจันทร์เนี่ยนิ่มง่ายขึ้นนะครับ ผัดแล้วก็ขยี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอเส้นจันทร์เริ่มนิ่มแล้วนะครับ เราก็ปรุงรสได้เลยครับ อย่างแรกนะครับ ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนครึ่งครับ น้ำตาลทรายประมาณสองช้อนโต๊ะครับ พริกป่นประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ รสชาตินี่เพื่อนๆสามารถปรุงแล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ ปรุงไปแล้วก็ชิมไปก็ได้นะครับ พอได้รสที่เราถูกใจแล้วนะครับ เราก็ตอกไข่ลงไปครับ จากนั้นเราก็ขยี้ไข่ให้แตกนะครับ พอไข่เริ่มเซตตัวแล้วเราก็ตักเส้นผัดไทยมาโปะที่ไข่ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กลับไปกลับมานะครับ แบบนี้นะครับ พอทุกอย่างสุกดีแล้วเราก็ใส่ใบกุยช่ายครับ ตามด้วยถั่วงอกครับ แล้วเราก็ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยให้ถั่วงอกกับใบกุยช่ายเนี่ยสลดนะครับ แล้วใบกุยช่ายเนี่ยก็จะส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ จากนั้นเราก็ตักเส้นผัดไทยใส่จานนะครับ แล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงคั่วบดเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความมันด้วยนะครับ ทานคู่กับกุยช่าย ถั่วงอก แล้วก็มะนาวนะครับ วางเรียงด้วยกุ้งที่เราฉาบไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ มันก็จะให้ความสวยงามนะครับ ข้อดีของการนำกุ้งไปฉาบน้ำมันนะครับ รสชาติของกุ้งนี่ก็ยังจะหวานอยู่นะครับ จะไม่จืดเหมือนการนำไปลวกนะครับแล้วสีสันของกุ้งเนี่ยก็จะสวยแล้วก็สดมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ทานคู่กับเส้นผัดไทยนะครับ ที่มีความเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็มีรสชาติเนี่ยเคลือบอยู่ที่เส้นแล้วนะครับ สำหรับใครที่ทำขายนะครับ เราอาจจะปรุงรสชาติให้กลางๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยไปปรุงเพิ่มเอาเองทีหลังนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูผัดไทยกุ้งสด ทำง่ายๆใช้เวลาผัดแค่ไม่กี่นาทีเราก็ได้ผัดไทยกุ้งสดอร่อยๆไปทานแล้วนะครับ ยิ่งได้ทานตอนร้อนๆนะครับ ตอนที่เส้นมันมีความเหนียวนุ่มนะครับ ยิ่งทำให้เพิ่มความอร่อยลงไปอีกนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ